นิทานเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียต ประเทศอิตาลีมีเมืองที่สวยงามชื่อเวโรนา ที่เมืองนี้มีสองตระกูลใหญ่ที่ไม่ถูกกันคือ คาปูเลตกับมองเตคิว มีอยู่วันหนึ่ง ตระกูลคาปูเลตได้จัดงานเต้นรำสวมหน้ากากขึ้น ซึ่งแขกที่มาร่วมงานจะต้องใส่หน้ากากเต้นรำ ตระกูลคาปูเลตมีลูกสาวคนเดียวชื่อจูเลียต ค่ำคืนนั้นจูเลียตก็ได้ออกมาทักทายแขกที่มาร่วมงาน จากนั้นก็มีผู้ชายสวมหน้ากากเข้ามาขอจูเลียตเต้นรำ เต้นรำกับฉันได้ไหม จูเลียตเต้นรำกับชายแปลกหน้าที่สวมหน้ากากคนนั้น น่าแปลกที่จังหวะการเต้นรำของเธอกับชายหนุ่มเข้ากันได้เป็นอย่างดี จนเธออยากเต้นรำกับเขาทั้งคืน จูเลียตคิดถึงเรื่องผู้ชายที่ใส่หน้ากากคนนั้นตลอดเวลา และอยากเจอเขาอีกสักครั้ง จึงขอร้องให้คนรับใช้ไปสืบว่าเขาเป็นใคร แต่เมื่อรู้แล้วเธอถึงกับสิ้นหวัง เพราะผู้ชายคนนั้นคือโรมิโอ ลูกชายคนเดียวของตระกูลมองเตคิว การชอบคนในตระกูลมองเตคิวเป็นเรื่องต้องห้าม หลังจากงานปาร์ตี้จบ จูเลียตก็ไปยืนรำพึงรำพันที่ระเบียง โรมิโอ โอ้ โรมิโอ ทำไมท่านต้องเป็นโรมิโอด้วย ถ้าท่านไม่ใช่โรมิโอจากตระกูลมองเตคิวก็คงจะดี เมื่อจูเลียตพูดจบ โรมิโอก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ด้านล่างของระเบียง โรมิโอบอกว่าที่เขากลับมาเพราะทนความคิดถึงไม่ไหว และอยากเจอจูเลียตมาก ฉันไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจของตระกูลมองเตคิว ถ้าแลกกับการได้อยู่กับเธอ สิ่งอื่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไป และในค่ำคืนนั้นทั้งคู่ก็สัญญาว่าจะแต่งงานกัน วันถัดมาจูเลียตและโรมิโอต่างแอบหนีออกจากบ้าน นัดพบกันที่โบสถ์ แล้วทั้งสองก็แต่งงานอย่างลับๆ โดยมีบาทหลวงเป็นพยาน โรมิโอได้สาบานรักกับจูเลียตว่า จากนี้ไปจะไม่มีใครแยกความรักของเราสองคนได้ จูเลียตหัวใจพองโตและมีความสุขมาก แต่หลังจากที่ทั้งคู่แยกย้ายกัน ระหว่างสองตระกูลก็เกิดความขัดแย้งกันขึ้น ในระหว่างที่ต่อสู้ด้วยดาบ โรมิโอก็พลาดไปทำให้ลูกพี่ลูกน้องของจูเลียตเสียชีวิต โรมิโอจึงถูกตัดสินให้ออกจากเมือง โรมิโอ ฉันไม่อยากแยกออกจากเธอเลย จูเลียตคิดถึงแต่เรื่องของโรมิโอ แล้วร้องไห้ ทางด้านพ่อแม่ของจูเลียตก็หาคู่แต่งงานให้เธอ ไม่แต่งงาน ฉันจะไม่แต่งงานกับคนอื่นเด็ดขาด จูเลียตรีบไปหาบาทหลวงที่ทำพิธีแต่งงานให้ แล้วบอกบาทหลวงว่า โรมิโอจะเป็นรักนิรันดร์ตลอดกาลของลูกเพียงผู้เดียวเท่านั้น ถ้าต้องแต่งงานกับคนอื่น แล้วก็ลูกขอตายดีกว่า บาทหลวงจึงพูดกับจูเลียตว่า ใจเย็นๆก่อนลูกเอ๋ย ยังพอมีวิธีที่จะทำให้ลูกสองคนได้อยู่ด้วยกัน แต่ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตแลก ลูกจะลองทำดูไหม เมื่อจูเลียตพยักหน้า บาทหลวงจึงยื่นขวดยาให้ เมื่อดื่มยานี้เข้าไปแล้ว จะทำให้ลูกหยุดหายใจราวกับคนตาย แต่หลังจากนั้นอีก2 วันลูกก็จะฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ ซึ่งในช่วงนั้นร่างของลูกก็จะถูกนำไปทำพิธี พอถึงตอนนั้น พ่อจะรีบส่งข่าวจริงให้โรมิโอ จากนั้นก็ให้โรมิโอแอบมารับลูก แล้วทีนี้ลูกทั้งสองคนก็จะได้หนีไปอยู่ด้วยกันที่เมืองอื่น บาทหลวงบอกกับจูเลียต จูเลียตได้ยินดังนั้น จึงดื่มยาจนหมดขวดแล้วพูดว่า ขอให้ฉันได้อยู่กับโรมิโอด้วยเถิด วันถัดมาตระกูลคาปูเลตต่างร้องไห้คร่ำครวญและจัดงานศพให้กับจูเลียตที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่บาทหลวงวางไว้ แต่จดหมายที่ส่งไปแจ้งกับโรมิโอยังไปไม่ถึง ทำให้แผนของบาทหลวงผิดพลาด ข่าวที่ไปถึงหูของโรมิโอคือ จูเลียตเสียชีวิตแล้ว ในค่ำคืนที่แสนมืดมิด โรมิโอแอบเดินทางกลับมายังเวโรนาและรีบไปสถานที่จัดงานศพของจูเลียต โรมิโอพบโลงศพที่ใส่ร่างของจูเลียต จึงเข้าไปใกล้ๆ และกอดร่างของจูเลียตเอาไว้แนบอก จูเลียต ฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไปเพียงลำพัง แล้วโรมิโอก็ดื่มยาพิษ และล้มตัวลงนอนข้างๆจูเลียต หลังจากนั้นไม่นาน จูเลียตก็ลืมตาตื่นฟื้นขึ้นมา โรมิโอ มาหาฉันจริงๆด้วย แต่ตอนนั้นโรมิโอสิ้นลมหายใจแล้ว ทำไมโรมิโอถึงดื่มยาพิษล่ะ จูเลียตจึงดึงดาบสั้นที่เอวของโรมิโอออกมา ขอร้องล่ะ ช่วยพาฉันไปหาโรมิโอที พอพูดจบ จูเลียตก็เอามีดแทงเข้าที่หน้าอกของตัวเอง และล้มตัวลงบนร่างของโรมิโอ บาทหลวงไปพบร่างของทั้งสอง นอนเคียงข้างกัน จึงแจ้งให้ทั้งสองตระกูลรับทราบ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวโศกเศร้าแบบนี้ขึ้นอีก และเห็นแก่ความตายของบุคคลอันเป็นที่รักทั้งสองคน ทั้งสองตระกูลจึงตัดสินใจลืมความบาดหมางของกันและกันเสีย